อ้าว
เอ๊
กลับมาแล้วแล้วก็ไปแล้วด้วย
มีสีขาวละสีขาว พี่ยะ อุ้ย เดี๋ยว
สีส้ม
นั่นไง
ต่อหน้าต่อตาเลย
สีส้มไม่เนียนเลย
เฮ้ยเฮ้ยแมนมึงโคตรแต่ว่า
เป็นอะไรกับผมเป็นอะไรกับผมครับเป็นอะไร
ผมผมเห็นสีตานะสีส้มอ่ะ
ผมไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
คุณคุณโกหกไม่เนียนผมผมสายตาเหี่ยวพี่
เลือดสาดเลยอ่ะ
ไม่ใช่แล้วมอง
ผมเห็นเต็มสองตาเลยพี่
ผม
ไม่ใช่มีใครบ้าง ผมเห็นว่าสีเหลือง
ไม่ไม่
ก่อนแล้ว
ผมวิ่งออกไปแล้ว
เฮ้ยผมเห็นสีส้มจัดๆเลยพี่
ใครบ้าง
คุณจะพลาดแล้วถ้าถ้าคุณถ้าคุณโหวตผมคุณจะพลาดแล้ว
อย่าเพิ่งฆ่าเรานะ โอเค อุ้ยพี่ยะ เอ้า หายไปไหนวะ เมื่อกี้เห็นพี่ยะแวบๆอ่ะ เอ้า เราเข้าผิดห้อง เข้า quest ผิดห้อง quest อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ นี่ quest อยู่ในห้อง หมุนหมุน อุ้ย
บ้าเอ้ย
ตบตรงไหน
ผมว่าเป็น
พี่ยะ
อีกแล้วเหรอเนี่ย
ตบตรงไหนอะ
ผมเจอคุณยะอยู่ที่หน้าชีพจรครับ อยู่หน้าคอมเลย ก่อนหน้าเนี้ยผมอ่ะดูกล้องวงจรปิด แล้วผมเห็นเออเหมือนกับเป็นสีแดงอะครับ เดินอยู่แถวแถวชีพจรเหมือนกันอยู่เดินอยู่แถวลาวา แล้วคุณยะตอนแรกก็อยู่ที่ลาวาเหมือนกัน อันนี้ต้องขอให้คุณสีแดงชี้แจงหน่อยครับ
ไม่พอดีผมผมกำลังจะเดินไปทำ quest อะพอดีอะ
quest อะไรอะ
quest ห้องไหนเร็วห้องขวาขวาล่างสุดอะ
quest อะไรอะ
มันเป็น quest เรียงเรียงของสี่ชิ้นอะ
แต่ผมโหวตแดงไปก่อน
ไฟห้องไฟ
อู้
ผมเชื่อใจพี่สีม่วง
ไฟแล้วก็ไป
เฮ้ย
เกินไปหน้า
ไป
ผมเชื่อใจสีม่วงพี่
ไม่อย่ามาเชื่อใจกู ไม่ ขอโหวตเดี๋ยวนี้
ผมเชื่อพี่
สงสัยสีขาวอะ
ไม่พี่มั่ว
ไม่ไม่ผมอยู่กับพี่สีม่วงนะผม
ไม่มึงแน่ๆเลยสีขาว มึงแน่ๆมึงตามกู
ไม่ไหมผมไม่ได้ถ้าผมฆ่าผมฆ่าพี่นานเองแหละ
ซื้อใจ
ได้แล้ว
ผมไม่มีเงินผมจะซื้อให้พี่ สีชมพูแน่
สอง
เรียบร้อย
เอ้าถูกซะงั้น ขอบคุณที่เชื่อผม
ไอพี่ผมเชื่อพี่มาตลอด
ช่างแมนจะจะฆ่านัวๆแล้วมาโบยผมอ่ะช่างแมน
แม่งนึกว่าไฟมันยังปิดอยู่
คุณชั่วจริงๆเลยคุณอย่าหนัวแล้วโบยผมอ่ะ
มันปิดไฟแล้วมันปิด
ทำไมต้องเป็นผมอ่ะทำไมต้องเป็นผม
ก็เดินมาเดินช้าทำไมล่ะเดินช้าทำไม เดินช้าเองก็ไม่ได้
อยากเดินช้าเลยก็ขา
ตายคนเดียวก็ไม่เป็นไรถือว่าจะได้ลอยไปทำ quest ได้อย่างสนุกสนาน
สองคนนี้น่าจะบริสุทธิ์อ่า quest ขึ้นอยู่ ของใครขึ้นวะเนี่ย ไม่เห็นมีใครขยับเลย อ่ะ ห้าคนละ ทำไมส่องนานจัง อุ้ยใครปิดไฟ มันมี quest ตรงข้างล่าง ไปด้วย เอ้าทำไมไม่ไปด้วยหรอ ไปด้วย เฮ้ยพี่ยะส่องกล้องสองรอบแล้วนะ น่าสงสัย ส่องกล้องสองรอบเลยเนี่ย นี่พี่ยะแน่ๆเลยอ่ะ พี่ยะเป็นคนกดแน่นอน กดใช่ไหม เป็นคนกดใช่ไหมอุ้ย
เจอตรงไหนครับ
เอออันนี้ผมเจอศพสีน้ำเงินอยู่หน้าห้องชีพจร แล้วผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าสีเขียวโผล่มาตอนไหนครับ
สีเขียวลงหลุมเขาโผล่หลุมขึ้นมา
สีส้มกับสีชมพูช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าสีเขียวได้เดินมาหรือเปล่าหรือว่ามาจากไหน
สีเขียวเหมือนจะมุดหลุมขึ้นมาหรือเปล่าสีเขียวไม่เห็นเดินตามเลย
ไม่อะพี่ผมผมอยู่ตรงนั้นนานแล้วพี่ผมตอบแชทอยู่เมื่อกี้
ผมเดินสวนกับสีเขียวอยู่ในห้องห้องห้องดูดาวนะแต่ว่าไม่รู้เขาเขาเขามุดท่อมาเปล่า
ใช่
แต่สีน้ำตาลยืนอยู่ตรงลาวานานมากเลย
สีน้ำตาล
ตรงลาวาตรงไหน
ตรงปาก
เดินตรงลาวาตรงไหน
ห้องห้องดูดาวอ่ะสีน้ำตาล
เลยสีน้ำตาล
ลาวาคือตรงไหนก่อนเดี๋ยวก่อน
สีน้ำตาลเป็นผี เชื่อ
ตรงที่ลดอุณหภูมิเหรอ
ดูดาว
แรงมากเซตมัน
หน้าห้องดูดาว
ใช่ใช่
ผีแน่
หน้าห้องดูดาวไม่เราอยู่ตอนแรกอยู่ห้องแอดมินแล้วก็เดินออกมาแล้วก็เดินไปเลย
เชื่อผม
ไม่ใช่
สีส้มเป็นไรเนี่ย
เชื่อนะ
ผมขอถามหน่อย
สีส้มเป็นอะไร
สีน้ำตาลมาช้า
สีสีสีส้ม
มาช้าอะไร
สีดำสีดำ
เดินมา
อยู่ด้วยกันสีฟ้า
สีส้มมี quest สแกนไหมครับ
เรายืนดู
ผมสแกนไปแล้วครับ
ยืนดู
แต่สีดำสีชมพูอ่ะไม่ใช่แต่สีฟ้า
เราไม่มี
สีน้ำตาลเนี่ยผมมันแปลกๆสีเขียว
ไม่ใช่แปลกๆอะไรก็เดินเข้ามาจะมาทำ quest
ลงสีน้ำตาลเลย
ใช่
แล้วก็
ไม่ใช่
มันต้องเป็น
ไม่ใช่
แต่ว่า
ไม่ใช่พี่ยะด้วย
เนี่ย
แล้วตอนเนี้ย
พี่พี่ยะ
ตอนนี้ถ้าไม่โหวตอ่ะคือเราจะตายหากันหมดนะทุกคน
พี่ยะทำไม
ไม่ ใช่ไม่ได้เป็น
ทำไมส่องกล้องสองรอบ
เราอยู่โซโล่คนเดียวตลอด
ทำไมพี่ยะส่องกล้องสองรอบ
ต้องโหวตคุณต้องโหวตแล้วคุณต้องโหวตเลย
อ๋อ
ไม่ใช่
ห้องห้องห้องแลบที่อยู่กันสี่คนนี่มีสีอะไรบ้างครับ
เมื่อกี้สีน้ำตาลตามไปทีหลัง เพราะว่ายืนดู map อยู่ว่า quest อยู่ตรงไหนก็เลยเดินเข้าไป
ให้ดูผมสแกนให้ดูแต่คือคนที่อยู่น่าจะไม่มี quest
อ่า เราไม่มี quest ไม่มี quest เลยไม่รู้ว่าสแกนหรือเปล่า
เรารู้ได้ไงว่าเขาสแกนจริงๆ
ยืนดู map หรือยืนกดกดกดไฟดับอยู่
อะ กดไฟดับอะไรไม่ได้กดอะไรเลยกดดู map
เออไฟอุ้ยสีส้มสีดำเดินมาด้วยกันเร็ว quest เอ้ย quest เราอยู่ห้องนี้อะตามมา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  ถ้ามีคนตายมันไม่ใช่เราสามคนแล้วล่ะอุ้ย quest นี่เรียบร้อย โอเคมีออกซิเจน ใกล้จะเสร็จแล้ว คนพยายามทำ quest เข้า เหลือ quest สุดท้าย โดนปิดประตูแล้ว มันต้องมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วล่ะแบบนี้ ปิดประตู ปิดประตูขังศพ เรียบร้อย เหลือใคร ใคร ใครยัง quest ไม่เสร็จจ๊ะ พวกคนตายหรือเปล่า ที่ quest ยังไม่เสร็จ เย่
อืมอืมอืม
อีอะไรอ่ะ เนียนจะตายอยู่ดีๆมาใช้ sense เฉยเลยอ่ะ
ผมอุตส่าห์ไว้ใจพี่บิวอะพี่บิวหักหลังผม
สีอะไรพูด สีอะไรพูด
สีขาวสีขาวพี่
ก็จังหวะมันได้พอดี
ข้างบนมันมีกันเยอะมากบนบนขวา ผมก็คิดผมนับไว้แล้วว่ามันมีสีอะไรบ้าง ผมกำลังจะไปดูว่ามีคนตายไหมถ้ามีคนตายอ่ะบนขวาไม่ใช่แน่ แต่กำลังจะไปดูเท่านั้นแหละ คุณบิวแม่งเอาลูกกระเดือกจิ้มหน้าผมอ่ะ
ลูกกระเดือก
เออเออ
ก็คือสีเขียวมุดหลุมมาฆ่าประยุทธ์เหรอ
ข้าประยุทธ์
ทำไมทำนี้อ่ะ
เจตนาคุณชัดเจนมาก
แล้วทีนี้ฆาตกรมันก็จะฆ่ากูแล้วทีทีต้องตาย
ไม่ได้เป็นอีกแล้วยังไม่มี quest เดี๋ยวเขาทำอะไรกันเขาทำอะไรกัน เอ้า อุ้ย
สีส้มมีอะไรจะสารภาพไหมครับ
ทำไมไว้อย่างนั้น
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้ฆ่า
เอ้า
โอ้โห
มันเร็วเกิน
ไม่ดำคุณสีด
เอ้าสีดำตาย
ไป ไม่ได้ค่ะ
เสียง
คุณสีดำคุณ
ทำไมคุณอุกอาจขนาดนี้
ทำไมคุณ
สีดำคุณคุณกดแล้วคุณก็โบยผมอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
แล้วแล้วแล้วสีดำตายแล้ว
อะไรเนี่ย
อย่าง
เอ้า
ไม่คุณบิวตาย
มันขึ้นกากบาท
คุณบิวตายบิวตาย
เมื่อกี้คุณสีดำผมเห็นชัดมาก ใช่ไหมคุณแมน คือ
สีดำ
ผมว่าคุณบิวตอนแรกอ่ะ มันเขาอาจจะคุณบิวอ่ะไปทำ quest อยู่ แล้วอยู่ๆไอ้สัญญาณมันก็เสียใช่ไหมผมดูไม่ได้ว่าคุณบิวทำ quest หรือเปล่าผมนึกว่าคุณบิวเป็นแน่ๆพอคุณบิวเดินลงมาตอนนั้นแหละ เลือดกระเด็น
สีอะไรพี่
แต่เมื่อกี้มันมียืนกันอยู่สองคน ผมไม่แน่ใจเอ้าคุณสีดำหลุดไปแล้ว
อ๋อสีดำหลุด
ใช่
ผมไม่รู้ก็ดี
สีดำสีดำ
ไม่ได้หลุดเขาตายหรือเปล่า
ตายโดนฆ่า
ตายก็ตายสีดำตาย
สีดำโดนฆ่าฆ่าระหว่าง report
เดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้ได้ไงวะ
ก็ต้องเงียบ
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นแมนกับบางซานะดิ
ผมเชื่อ
เฮ้ยไม่ครับเมื่อกี้คุณสีดำฆ่าจริง
โหวตใครก่อน
ใช่
ผมว่า
เขาหลุดพอดีหรือเปล่า
ผมยังไม่
ได้
ฆ่าแบบ double kill อย่างเงี้ย
ผมผมเชื่อใจบางซัน
มัน มันต้องคู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุด
แต่เมื่อกี้คุณสีดำหลุดคุณสีดำหลุดจริง
เรา skip แล้วกัน
อ่ะ skip เลย skip เลยอย่าโหวต
เออเราเรา skip
จะเลยละจะเลยละจะเลยละ
เอาละ
ไม่เดินกับสีส้มเลย
เนี่ยเห็นไหมศพสีดำอุ้ยอ้าว
สีส้มพี่สีส้ม
มาโหวตสีส้มให้จบกันเถอะ
อ่ะ
ว่าไงครับนายก
อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่อะไรวะเนี่ย
พี่แมนเสียงสูงนะพี่
สีดำโดน ฆ่า
คือเมื่อกี้ทุกคนบอกว่าทุกคนเห็นศพสีดำใช่ไหมครับ แต่ว่าผมไม่เห็นน่ะ มีใครไม่เห็นอีกบ้าง
สองคนนี้หรือเปล่า
เขารู้เขาไม่ได้โดนฆ่า
โดนเห็นเป็นน่องไก่เลยน่องไก่อยู่ตรงหน้า
ใครเห็นศพสีใครเห็นศพสีดำบ้าง
เออ
ผมไม่เห็นอ่ะ
เมื่อกี้ไม่มีนะเมื่อกี้ไม่เห็นศพเลยนะศพมันต้องอยู่ในโต๊ะใช่ไหม
อยู่ตรงโต๊ะเลย
เมื่อกี้ไม่เห็นนะ
อยู่ตรงโต๊ะเลย
อ๋อแสดงว่าถ้ามันอยู่ตรงโต๊ะมันบั๊ก
เรา
แสดงว่ามันโดนฆ่าพร้อมกันแล้ว
ยืน เรายืนเหยียบศพเลย
ก็แต่เมื่อกี้ไม่เห็นเลยเมื่อกี้ใครเห็นไหม
สีดำเพิ่งหลุดออกเมื่อกี้นี่เอง
เมื่อกี้ไม่เห็นศพเมื่อกี้ไม่เห็นศพเลย
เพราะว่าเป็นสีส้ม
โหวตสีส้มก่อนโหวตสีส้ม
ถ้าถ้าเดี๋ยวถ้าติด bug ถ้าติด bug ถูกไหมถ้าติด bug แล้วแล้วโดนฆ่าใช่ไหมศพมันจะต้องอยู่ที่โต๊ะถูกไหมแล้วถ้าเมื่อกี้ก็ไม่มีศพ
มี
แล้วมันจะ bug มันจะมันจะอันนี้ได้ไง
มันอยู่ข้างอยู่ข้าง
คนกำลังจะโหวตคนออกเพราะ
กูเนี่ย
บั๊กนะ
มึงโหวตกูแล้วมึงมึงโหวตกูแล้วเนี่ย
สองคนนี้
มึงโหวตกูแล้วเนี่ย
เขาหลุดระหว่างเราประชุมไง
อ่าโอเค
อ่า
skip แล้วกัน
skip
skip เลย skip เลย
skip skip
skip เป๊ะ
skip ด้วยและเจอกัน
แต่ผมรู้แล้วใครเป็นฆาตกร
รู้แล้ว
เอาล่ะบางชานเจอกัน
สีน้ำเงินแน่นอน รอกดเลยได้ไหมเนี่ย สีน้ำเงินแน่นอน ชัวร์เราชัวร์มาก เราชัวร์มากๆทำ quest ก่อนแล้วกัน ว้ายไปแก้ดีกว่าอุ้ย
เหรอครับ
เจอ
คุณบางซันบางซันทำอะไรในท่ออะพี่บางซันทำอะไรในท่ออะ
ถึงสักห้าทุ่มไหมครับ
พอดีผมเห็นว่าไฟเอ่อท่อแก๊สมันกำลังพังอะครับผมก็เลยว่าจะลงไปมุดไปดูสายไฟข้างล่างหน่อยครับ ว่ามันยังอยู่ดีหรือเปล่า
อ๋อ
ผมเชื่อใจบางซันนะพี่
เมื่อกี้ผมผมมุดดูทั่วแล้วนะสายไฟมันก็ปกติดีแสดงว่าทุกคนปลอดภัยครับทำไมจังหวะโป๊ะมันเยอะจังวะ
คนถ้าคนฉลาดจะรู้แน่ว่าใครเป็นอีกคนหนึ่ง
สีสีน้ำเงิน
เหมือนแค้นอะ
อื้อหือปกป้อง
คือไม่คือสีส้มอะไวมากคือผมกะจะเลี้ยงไว้กลางเกมแล้วค่อยฆ่า แต่แบบเขาแบบปืดไปผมไม่ตามไม่ทัน
ถ้าเราปืดตอนนั้นอ่ะคือทุกคนจะไม่รู้เรื่องเลยถูกไหมสองศพนี้
ไม่ผมผมปืดพอดีจังหวะที่สีดำกด report อะผมปืด
ใช่ไง
ไอ้เหี้ยแล้วตอนเมื่อกี้โดดลงหลุมผมว่าไม่มีใครแล้วนะยังจะมาตอนแบบ mission โดดลงหลุมยังไม่เสร็จอ่ะยังจะมาอีกบ้ามาก